ประจุนะคะ เป็นประจุลบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบ่งครึ่งค่ะเพื่อนๆ เรียกว่าค่า พี เอช เขาเหมาะสม ดูค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆเลยมะนาวโอ้จากผลนี่จากเล็กๆโอ้ตอนนี้จะเท่าโอ้นิ้วโป้แล้วค่ะทุกคนโอ้โหดูผลซะก่อนค่ะ ฉีดพ่นบนใบและก็ใต้ใบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นที่หน้าดินด้วยนะ เลยต้นเขียวค่ะกำลังงามๆเลย เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งการแตกใบแตกยอดใหม่ คือถ้ามียอดใหม่เนี่ย มียอดใหม่ก็แสดงว่ารากฝอยค่ะ แตกออกมาใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ผักชีกำลังงามๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ฉีดพ่นเลยจ้ะ กระตุ้นการพริกค่ะต้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้ต้นโตต้นสูงต้นใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆดู โอ้นี่เราเอาจากเบี้ยพริกต้นเล็กๆค่ะ คือต้นพริกสูงสักประมาณแค่หนึ่งฝ่ามือค่ะ แล้วก็มาปลูกค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหโอ้ดอกติดเพียบเลยค่ะฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้แต่ตรงนี้มีเพี้ยแป้งค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นมดไหมฉีดพ่นเลย กำจัดเพี้ยแป้ง ป้องกันโรคแคงเกอร์ในมะนาวได้ด้วย ตอนนี้ต้นสูงต้นใหญ่มาก คือเขาโตพอประมาณก็ตัดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนี่นี่ตอนพอตัดยอดปุ๊บนี่ต้นพริกของเราก็เริ่ม แตกกอเป็นพุ่มสวยนี่ พุ่มใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้เลยจ้าแถมสูตรนี้ยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
พืชผักงามสวยยกสวนนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักจ้าหัวใจของงานครั้งนี้นะคะ ก็คือค่าขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารเป็นสารนะคะซิลิก้าซิลิคอนนะคะ และยังมีแคลเซียมโซเดียมและแมกนีเซียม และโพแทสเซียมค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆ เป็นสารจับใบนะคะ น้ำด่างจากธรรมชาติค่ะ สมัยโบราณนะคะ เราจะซักผ้าซักผ่อนหรือล้างจานนะคะ เราก็ใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะถ่านนะคะยังถือว่าเป็นน้ำอัลคาไลน์ซึ่งมีโมเลกุลเล็กๆนะคะพืชสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันทีฟูต้นที่โทรมๆที่มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอใบช้ำใบเน่านะคะ และยังเกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ เราใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ หรือน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆนะคะ จากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะทำให้พืชแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะคือไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องต่อไปค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงนะคะนี่เร่งรากพืชใบเขียวใบใหญ่ติดดอกแล้วนะคะ ดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เราใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยค่ะอันดับต่อไปค่ะ เป็นเปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะอันดับต่อไปค่ะ เป็นผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะคะ ต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
น้ำเลยนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรนะ
น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ หรือน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆนะเพื่อนหลายท่านน้ำด่างคืออะไรคะแม่ก้อยขานี่น้ำด่างหรือเป็นน้ำอัลคาไลน์นะคะ
ครับ
ซึ่งมีประจุนะคะ เป็นประจุลบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแบ่งครึ่งค่ะเพื่อนๆเรียกว่าค่า พี เอช เขาเหมาะสมค่ะ ในการบำรุงพืชผักค่ะขันนี้แม่ก้อยแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนๆต่อไปค่ะเปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะ พริกดกเต็มต้น ต้นพริกสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พืชผักเขียวโตเร็วค่ะเนี่ยเร่งแตกรากฝอยกันอย่างง่ายๆนะคะ ด้วยเปลือกไข่เลยค่ะเพื่อนๆคือในเปลือกไข่นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นไนโตรเจนอย่างง่ายๆค่ะเร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดจ้ะอันดับต่อไปเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใส่ลงไปนะคะหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆ ไข่หนึ่งฟองจ้านี่ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อนๆ ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ หนึ่งสองนะคะเพื่อนๆสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่มันตีไข่เลยไข่แบบเร่งด่วนค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวก็ตักน้ำหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอเค ทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะกระปี้กระเป๋าเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะไม่เหลืองไม่หดไม่เล็กแค่แกนค่ะเพื่อนๆ โอเคซึ่งเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปใช้ได้เลยแต่สำหรับสวนไหนนะคะถ้ามดหนอนแมลงเพลี้ยแป้งเยอะนะคะให้เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้นะคะเป็นสารจับใบนะกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดีมากๆน้ำยาล้างจานค่ะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะใส่น้ำไปครึ่งนึงค่ะ น้ำหนึ่งส่วนนะคะสูตรนี้หนึ่งส่วนค่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็ไปฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงหรือฉีดพ่นเป็นปุ๋ยเพื่อเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผลได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไป เราไปจัดการนะคะเพลี้ยแป้งกันก่อนเลยค่ะ ต้นมะเขือราชินีของแม่ก้อยค่ะกำลังงามๆแม่ก้อยมาสังเกตทำไมยอดเหลืองหงิกแล้วก็กูดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมาดูซะก่อนสาเหตุจ้าโอ้เราเจอแล้วเพื่อนๆดูโอ้ เพลี้ยแป้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะมดดำเขาขนขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงเนี่ยแบบมันขนมาเลยแล้วก็มาดูดต้นไม้พืชผักของเราค่ะยอดก็เหลืองอย่างนี้เลยโอ้เดินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรกำจัด เพลี้ยแป้งมดดำมดแดงนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองหงิกงอ ปราบศัตรูพืชแบบง่ายๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะโบราณจากคุณยายเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวฉีดพ่นเลยแล้วก็ฉีดพ่นทั้งต้นด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้เพลี้ยแป้งมาแล้วฝนตกเยอะๆนี่เพลี้ยแป้งเยอะมากๆค่ะแถมยังเจอเพลี้ยไฟลายแดงนะเพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยยอดก็หงิกก็กูดกันอย่างนี้เลยเราก็ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นยังไงคะแม่ก้อยขาขยันมากๆนะคะฉีดพ่นทุกวันได้เลยนะคะหรืออย่างน้อยทุกสองสามวันค่ะเพื่อนๆมีขี้เถ้าถ่านนะคะแห้งๆเป็นถ้วยอย่างนี้นะคะแล้วก็โรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆฝนตกเยอะเชื้อราเยอะจริงๆเชื้อราเยอะต้นพืชของเพื่อนๆก็จะเหี่ยวแห้ง รากเน่าเหมือนจะตายเลยล่ะค่ะเพื่อนๆโรยขี้เถ้าไปเรียบร้อยแล้ว ปรับค่า พี เอช ในดินค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยแล้วก็ราดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ใครปลูกบอนสีไม่งามนะคะ ช่วงนี้ไม่แทงหลอดแล้วค่ะแม่ก้อยใบยุบไปหมดแล้วสูตรนี้เลยค่ะ เร่งการแทงหลอดใหม่เร่งสีสวยนะคะเท่าฐานนี้เขาเร่งสีได้ด้วยค่ะกิ่งก้านแข็งแรงดี แทงหลอดเก่งไม่มีหยุดค่ะดูหลอดใหม่มาแล้วค่ะทุกคนสีสวยเสมอ เลยกล้วยไม้แม่ก้อยนี่จากดอกน้อยๆตอนนี้นี่ ดอกตูมแล้วก็ดอกบานแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยนะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแก้รากเน่าโคนเน่าค่ะเพื่อนๆน่าเลยปลูกผักกินใบค่ะแม่ก้อยอยากให้หวานกรอบนะคะไม่เป็นโรคราสนิมราน้ำค้างนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆใครปลูกมะนาวนะคะไม่เคยเห็นดอกเห็นผลนะสูตรนี้นะขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆ เร่งใบเร่งยอดแล้วก็ติดผลให้เพื่อนๆเห็นอย่างนี้เลยค่ะก็ใช้สูตรนี้นะคะถ้าลดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เร่งดอกเร่งผลต่อเนื่องไม่มีหยุดค่ะเก็บกินเก็บขายแทบไม่ทันเพื่อนๆดูโอ้ดกจนแบบกิ่งย้อยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดู ที่ออกดอกก็ออกดอกโอ้โห ดูเพื่อนๆดู โอ้ดกมากใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆลงที่ชายพุ่มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย เร่งดอกเร่งผล เก็บกินเก็บขายแทบไม่ทัน นี่ต้นพริกนะคะสวยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนๆจ๋าติดดอกออกผลดีต้นเขียวสมบูรณ์นะคะไม่หงิกไม่งอค่ะเพื่อนๆ ถ้ารู้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะถ้าลดเลย เร่งดอกเร่งผลนะคะเพื่อนจ๋ามะนาวผลดกเต็มต้นจ้า ไม่ต้องรอนานค่ะเพื่อนๆโอ้ดกมาก
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้า จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนจ้า